มี true damage อยู่
ผมต้องพูดเปิดตัวก่อนไหมเนี่ย โอเคฮะ ขอก๊อปเขาหน่อยแล้วกันนะ
ก็จะที่มหากาพย์เพื่อนผมเปิดไมค์เล่น Anduin ป่า
แล้วไง Anduin ป่าแย่ตรงไหนอะฮะ
หรือสายตาในไม่แย่แต่สายตาคนอื่นนะใช่บอกไว้ก่อนเริ่มมาผมก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ up skill ผิดเลยแหม
แน่นอนนะครับอับดุลโรลีมาแน่นอนพูดเล่น
ฟังออกไหมท่าน ใช่ ผมฟังไม่ออก
เอาละอีกไปอีกไปอีกไปที่จะเดินผ่านที่จะเดินผ่านที่จะเดินผ่านแน่นอนว่าผมนั้นเป็นคนที่เข้าไฟตลอดเสมอเข้าไปไฟจนกระทั่งรถถอยมาเนี่ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เอ๊ะตัวจับตี
Praise the glory of the light.
โอ้โห วันนี้รีบลดเสียงเลย
ในตอนนั้นเองผมก็โดดไปหาไบรท์และก็ลากีปากเขาแบบง่ายๆ
พี่เกียจอะไรด้วยอ่ะ
อยากได้เหมือนผมเข็ดมันจะได้ไม่รู้ผมเช็คพุ่มก่อนเลยฮะมันออกมาแล้ว
เฮ้ยอะไรไม่มีอะไรโอ้ยตายแล้วจะเข้ามาแล้ววันนี้ก่อนแล้วแล้วเอ๊ะ
โอ้ ปลายขวา
ใช้เกาะแอบตรงนี้แป๊บหนึ่งนะโอเคอลิสมาแล้วตัดไปได้เอ้าทำไมเราโดนแทนเลยเนี่ยแล้วจังหวะนี้ครับทีมบวกก็เลยครับผมก็เลยตามไปสนับสนุนฮะ
เดี๋ยวแล้ว ไม่อยู่ให้ เดี๋ยว ไปแล้วกันไปแล้ว
ตอนนี้ผมคิดว่าจะใช้อติวาร์ปอ้าวไม่วาร์ปดังนั้น
คิดว่าซีเนียลมีลงก็มีลงด้วย <laughs> ลงไม่ได้
ถึงเวลาของเราแล้วสินะเอ๊ะมาจุดไป
เดี๋ยวก่อนแล้วชนะอย่าเพิ่ง
แกไม่รอดแน่
แง่จะกระสอบส่องในซิว่ากี่เกิดอะไรขึ้นนักหนาตรงนู้นฮะตรงว่าแต่เฮ้ยอลิสมาอลิสมาถอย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 
อะไรเว้ย มาเข้าให้โป้ ไหล นี่คือ damage เว้ย ไปทำอะไรทำอะไร
ใช่เพื่อนผมเก็บ3
เป็นจอยครับผม
แต่คนแทกเป็นจอยโว้ย
ทางนี้ก็งงฮะว่าจะเหลือป้อมไว้ทำไมแตกไปซะ
เฮ้ยมันนั้นมันน่าเล่นจริงเลย
ก็เลยเรียกมาดิท่าน
solo queue
ถ้าไม่ได้ก็แปลกแล้วทะเลาะแครี่อ่ะ
โอ้
โอ้โหทำไมมันนุ่มๆวะ
โอ้ ไม่มีใครหยุดข้าได้ทั้งนั้น
โอ้โห
เล่นดีเล่นดีเล่นดีดีจัดเลย
ผมไม่รู้ว่าเขาพูดกับผมหรือเปล่านะ
ที่เขาพูดจากออฟท้ายซะ
แล้วดูสภาพทีพวกเขาดิ commander ทั้งนั้นฮะ ส่วนผม diamond
แล้วแต่ที่ถนัด
ข้อที่มหากาพย์อลิสตามที่ถนัด EP 0
หยิบไม่มองเลยเฮ้ยมั่วก็เรียกคุณก็เลือกดีๆสิไม่ใช่ มาเล่นอย่างเงี้ย
แสดงว่ามันยังไม่เคยเห็นมวย offlane สินะ
เล่นมากี่ตาแล้ววะ เฮ้ยมึงอ่านแพทปะเนี่ยน้อง
เอาดูอินป่าเอา ดูอินป่าด้วยนะ
ขอตั้งชื่อวิมหากาพย์ใหม่แป๊บ
โคตรมีมหากาพย์อารุอิตป่ามวย offlane
พี่ก็เหนื่อยเล่นไม่ไหวคนทั่วไปอย่างเราเล่น Anduin ป่าผิดเลยไหม
โอ้โห โดนด่า
ก็ชนะไม่กี่ตาแล้ววะ ดูนะอดนบินป่าดูเหรียญไว้
<laughs>
อย่าแจกจากกูละกัน
อายาเด็กกระเป๋านักกระจายนะครับปิ้ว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 เอ็กซ์ตัส
<laughs> ไม่ง่วงหน่อยก็ ชี้ตังไว้โป้ โป้เลยโป้ โป้ งงดิไม่ตาย
แต่ผมตาย
แล้วไม่รู้ว่าแวนไม่รู้หน้าที่เลยฮะ มันไปข้างบนคนเดียว ผมต้องตั้งรับกับคีฟแต่คนเดียวเนี่ย โอ้โห เงินฟรีทีนี้ ถ้าสังเกตดูดีฮะ ผมใช้ skill มันมาก มันถึงขั้น mana หมดเนี่ย <laughs> โอ้โห เทพเจ้าก็มาช่วยเพื่อนแป๊บ โอ๊ยโดน stun และดูเทพเจ้าคนนี้ฮะ โอ้โห ถึกถึกจัดเลย ถึกจัดถึกมากๆ
ไม่ไหว
ขนาดตายไม่ไหวเลยแล้วอยู่ทำไมล่ะแม่
เลยยับยับเออไอ้ผู้ชม
และแน่นอนฮะ ผมใช้ skill เพลินไปหน่อย mana มิดหลอดอีกแล้วปะถวย
ไอ้ขอกลับบ้านแป๊บหนึ่งนะอ้ว
เลือกสักภาษาดิเฮ้ย
เฮ้ยมันจะมีการต่อสู้เกิดขึ้นนะเปิด ulti แป๊บหนึ่งแล้วก็ stun หมู่ไป
โอ้ยก่อนล่วงแล้วแป๊บอุ้ยล่วงไม่ได้ล่วงเล่นแกแล้วกันอุ้ยอุ้ยมาแล้ว
เอาละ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  เอาละเปิดโลแป๊บเรียบร้อย
เอะ
ไอ้นี่เหมือนจะเนียนบ้านนะ
เฮ้ยมาช่วยด้วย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 
อุ้ยก่อนยาโดนปล่อยสักรอบแล้วครับผมอุ้ยตัวตันเนี่ย
เอาจริงคนภาคเกียรติสิ่งนี้
อุ้ยอยากกดเข้าเลยนะครับอู้เขาไปโชว์ที่ครับอู้อู้
มหาเทพกำลังมาจ้า เอาคนตายไปแล้วมาอยู่ด้วยแล้ว
อู้แอก
ไปก่อนได้วาร์ปไอ้หนุ่มเอ้ย enjoy
โอ้ฉากนี้ตัดทิ้งผมขายหน้าเขาแล้วเนี่ยมันขึ้นสนับสนุนกี่รอบนะฮะ
หวาดเจี๊ยบ อยากก็เล่นอะไรกัน <laughs> เป็นเรื่องยิ้ม
แล้วถ้าถามว่าเล่นขนาดนี้ MVP คือเพื่อนผมใช่ไหม ไม่ใช่ฮะ ตรงข้ามกันเลย
ไอ้คนที่ด่ามาได้ MVP
โอเคพอก่อน
แต่ผมไม่พอ ผมยังไม่จบ ผมจะ report มัน ผมจะ report มัน